สวัสดีทุกคนนะครับ มาต่อกับเกม Last Day on Earth Survival นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากทุกคน จะมาฟาร์มอย่างเดียวเลยวันนี้ นะ แล้วก็ เพื่อมี AirDrop เกิดนะครับ ก็จะได้ทำ quest การปล้นไปเลยนะ เพราะว่าตอนนี้ผมรออีเวนต์ ล่าสุดที่กำลังจะเข้าภายในอีก วันถึงสองวันนี้นะครับ เห็น ในเพจของ Last Day on Earth Survival Thailand นะเขา ลงไว้ว่า แล้วเจอกันอีกสองวัน นะ ก็เดี๋ยวมาลุ้นกันว่าอีเวนต์จะเป็นลักษณะไหนนะครับ แต่ที่แน่ๆทุกคนอย่าลืมฟาร์มของเก็บปืนกันไว้ให้เยอะๆนะครับ ส่วนของผมนั้นตอนนี้ก็ เตรียมไว้ ค่อนข้างเยอะแล้วนะ เพราะว่าผมได้เอาของนะครับไปแลกกับ dealer โจเยอะมากเลยช่วงนี้นะ ซึ่งก่อนหน้านี้ผมไม่ค่อยได้เอาของนะครับไปแลกกับ dealer โจเท่าไหร่นะครับ ขอให้ได้แบตเตอรี่ ว่าเกลือ <laughs> อยากได้แบตเตอรี่ไง เพราะว่า ตอนนี้เนี่ยแบตเตอรี่เราต้องใช้ถึงสอง สองอย่างนะครับ ก็คือ โดรน เออ แล้วก็ รถ เอ ที วี นะครับ โอเค ทุกคนตอนนี้ผมอยู่ที่ ป่าสีเขียวนะ แต่ว่าเหมือนจะมี เหมือนจะมีบ้านครับ ซากบ้าน ซึ่งซากบ้านแบบนี้นะ จะมีหลุมหลบภัยครับ แต่ไอ้ใต้หลุมหลบภัยจะมีอะไรเดี๋ยวเรามาลุ้นกันนะ ก็ถ้า ไปฟาร์มตามป่าหรือเขาแล้วมีอีเวนต์แบบนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะอัดมาให้ดูนะครับ แต่ถ้าเป็นป่าธรรมดาเนี่ยเราก็ จะกดอัด แต่ว่าผมก็จะลบนะ เพราะว่าเดี๋ยวตัดไปตัดมาแล้วคลิปมันจะยาวเกินไปนะครับ อีก อีกทั้งมันก็ กินความจำแบตเนาะ ความจำแบตอะไรนะ ความจำเครื่อง อย่างว่าอัดตอนกลางคืนมันก็จะมึนๆนิดนึงนะฮะ สังเกตได้จากเสียงครับ เวลากลางคืนนะ คนที่เป็นภูมิแพ้จะมีลักษณะแบบนี้ครับ เสียงจะแหบแห้งนะ และช่วงนี้อากาศก็เปลี่ยนนะทุกคน อย่าลืมดูแลตัวเองกันด้วยนะครับ ล่าสุดฟังข่าวจาก กรมอุตุนิยมวิทยาเขาบอกว่า อากาศกำลังจะเย็นในช่วงนี้นะ และอาจจะมีฝนบางแห่งด้วยนะครับ ดังนั้นเนี่ย ดูแลตัวเองกันด้วยนะครับผม ก็ล่าสุดนะครับ ผมได้เช็ค ตามใน YouTube นะ รู้สึกว่าจะมี อ่าน้องๆนะครับ เอาใช้คำว่าน้องเลยนะ ไม่แน่ใจว่าเป็นน้องหรือเปล่า แต่ว่า มีน้องๆหลายท่านนะครับ เริ่ม ทำ อ่า เขาเรียกว่าอะไรอะ เล่นเกมนี้ลง YouTube กันหลายคนแล้วนะ เออ รู้สึกว่า รู้สึกดีมากเลยที่มีคนเล่นเกมนี้เยอะขึ้นนะ คงเป็นเพราะว่าบางคนเขาอาจจะเล่นมาก่อนแล้วแหละ แต่ว่าเพิ่งมาทำช่องเร็วๆนี้ก็ จะพยายามไป ให้กำลังใจหลายๆช่องนะครับ ที่เพิ่งเกิดมาใหม่ก็ตาม หรือแบบว่า ยังหาทาง เอ๊ะ เอ้า ช่วยก็ไม่ได้ ทำไมหนีมาอย่างเงี้ย ตรงนั้นมี zombie หนึ่งตัวสองตัวนะครับในเรดาร์ สามตัวสี่ตัวว่ะ ไม่ได้ละ ต้องใช้ดาบสู้แล้วนะ มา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  ก็ช่วงนี้ผมเล่นแบบประหยัดไปเยอะมากนะครับ ดังนั้นเนี่ย เดี๋ยวอีเวนต์ใหม่ที่จะเข้ามานี่ผมจะพยายาม อ่า <laughs> จะอยู่ในโหมดประหยัดเช่นเคย แต่ว่าจะใช้ปืนด้วยนะ ประหยัดเท่าที่จะประหยัดได้นะครับ เพราะถ้าเราไม่ใช้ปืนเลยเนี่ย บางทีเราอาจจะสู่ขิตได้นะ มันต้องมีอีเวนต์อะไรสักอย่างแน่ๆเลยตรงนี้นะครับ คือปกติเนี่ยถ้าเจอคนก็เจอคนไปเลย เจอ zombie ก็เจอ zombie ไปเลยนะ ห้องนี้มีของแต่จะมี zombie หรือเปล่า ไม่มีเว้ย โอเค เก็บของได้ตามสะดวกนะครับ เอ้ย มีอาหารหมาด้วยอะ เออ เห็นเขาว่าถ้าเราให้อาหารหมาเนี่ย โอกาสที่เราจะได้ skill สุนัขดีๆเนี่ย จะมีสูงกว่า <coughs> จะมีสูงกว่าตอนที่เรา เอาเสียงหายแล้ว จะมีสูงกว่าตอนที่เราให้อาหารพวกเนื้อสัตว์นะครับ เห็นในกลุ่มเขาบอกกันมานะ อันนี้ผมไม่แน่ใจเหมือนกัน แต่ ตอนที่ผมได้ทักษะ น้องหมาเพื่อนแท้มาเนี่ย ก็มีบ้างนะที่ผมให้อาหารหมานะครับ เพราะว่าบางทีได้จากอีเวนต์ชุมชนนะ แล้วก็เนี่ย ได้ตามหลุมหลบภัยชั้นใต้ดินนะครับ เฮ้ย มีผู้รอดชีวิต สายไปแล้ว ทิ้งฉันไป เฮ้ย เรามี ผ้าพันแผลนะ เอาเปล่า เอาไหม เรามีนั่นเนี่ยตั้งสิบห้าผืนเนี่ย แทนอะไรดีอะ เฮ้ย อ้าว นิ่งไปแล้วเรียบร้อย จริงๆเนี่ย ถ้า ถ้าเอาผ้าพันแผลจากเราไปก็น่าจะช่วยได้นะ เอาอะไรออกดี <laughs> โทรศัพท์ก็อยากเอากลับ โอเคครับ ก็ตอนนี้เคลียร์ชั้นล่างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะ แต่เมื่อกี้ถ้าเรา ถ้าเขาขอไอ้ผ้าพันแผลเนี่ยเราก็ให้ได้อยู่นะครับ เดี๋ยวขอเก็บของแป๊บนะ คือถึงแม้ว่าเสียงเราจะมีเสลดนะครับ แต่ก็ต้องทำคลิปนะ เพราะว่าเราสัญญากับตัวเองว่าเราจะ ทำคลิปเกม Last Day on Earth วันละคลิปนะครับ ไปครับ ไปฟังกันต่อ ตอนนี้นะครับผมอยู่ที่จุดที่รถบรรทุกคว่ำนะ แบบนี้ชัดเลยครับ เป็นโหมดที่นักจู่โจมนะ มา มาฆ่า zombie ไว้หมดแล้วล่ะ แต่ตรงนี้ก็จะมีนักจู่โจมประมาณ ห้าถึงหก คนนะครับ ถ้าจำไม่ผิด ถ้า ดวงดีก็จะมีชุดให้ด้วยนะ อาจจะดรอปชุดมาให้เรานะครับ ซึ่งตอนแรกผมกลัวไอ้ตรงนี้มากเลย เพราะว่ามันใช้ปืนไง แต่หลังๆมาไม่กลัวละ เพราะว่า เราฮิวเลือดทันนะ คือต้องกะจังหวะดีๆในการฮิวเลือดนะครับ เออ ดีหน่อยพอได้กินน้ำแล้วเสียงมันกลับมา ชุ่มชื่นมากขึ้นนะ <laughs> เมื่อกี้คอแห้งแล้วเสียง เสียงหาย เสื้อผ้า จริงๆไม่ต้องเก็บก็ได้ เพราะว่าที่บ้านมีเยอะอยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งคือ เสื้อผ้ามันจะพังแล้วอะ เก็บไปมันก็รกกล่องใส่ของนะครับ และที่บ้านก็คือของเต็มเลยนะ ตลอด ห้าหก เดือนที่เล่นมาก็คือของเต็มบ้านแล้วตอนนี้ เออ เล่นแป๊บเดียวของเต็มบ้าน คือบางที ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเราเก็บอะไรไว้ตรงไหนบ้างนะครับ ไปค้นๆดู เอ้า ตรงนี้มีด้วยเหรอ เอ้า ตรงนี้เก็บมาแล้วเหรอ อะไรอย่างเงี้ยนะ ว่าจะเอาของไปจัดรวมกันก็ยังไม่ได้จัดสักทีนะครับ ไม่ค่อยมีเวลาเท่าไหร่ เห็นไหม นักจู่โจมทุกคนใช้ปืนหมดเลย แต่เสื้อผ้าเราก็ถึกดีเหมือนกันนะ โดนปืนยิงตั้ง กี่ กี่ กี่นัดไม่รู้แต่ว่า โดนดาบฟันจบเลยนะฝั่งตรงข้ามนะครับ คนที่เหลือนี้น่าจะใช้ปืนลูกซองนะ เฮ้ย เสื้อทหารแบบเต็ม ยางอะ กระป๋องสีดำก็อยากได้ ไม่แน่ใจว่าที่บ้านมีกี่อันนะครับ เก็บไว้ก่อนเดี๋ยวเผื่อแบบได้ skin รถมาใหม่อะไรเงี้ยน่าจะได้มีเอาไว้เปลี่ยน skin รถนะครับ ปืนลูกซองหรือจะสู้ดาบ เอาไม่ใช่นี่หว่าปืนอะไรเนี่ย ไม่ได้จำชื่อปืนอันนี้มาเพราะว่าไม่ค่อยได้ใช้นะครับ ปืนแรงไหมอะอันเนี้ย เฟนกรรม แทนอะไรดีอะ ไปครับ เราไปฟาร์มกันต่อ บอกแล้วว่าวันนี้เราจะมาฟาร์มอย่างเดียวนะ แต่จะฟาร์มที่ไหนบ้างก็เดี๋ยวว่ากันไปครับ คือจะฟาร์มแล้วก็จะอัดคลิปเฉพาะตรงที่มันมีอีเวนต์พิเศษนะ ถ้าไม่มีอีเวนต์พิเศษเนี่ยของมันก็จะธรรมดานะครับ เฮ้ย แหม ไอตัวพ่นพิษมารับเลย ใช่ครับ ตอนนี้ผมอยู่ที่ อ่า จุด airdrop นะ โดนพ่นพิษใส่ไปสองรอบแล้ว รอบนี้จะมีน้องหมาไหมอะ แต่ว่าใน map มันไม่มีเนาะ แต่หมาที่บ้านเนี่ย ที่มีทักษะเพื่อนแท้เนี่ยมีอยู่ประมาณสี่ตัวแล้วนะครับ แล้วหมาที่เหลือก็คือยังผสมพันธุ์กันไม่ได้อะ เพราะว่า อ่า เลเวลกับพันธุ์มันไม่ตรงกัน ต้องหาน้องหมามานี่ใหม่นะ มาผสมใหม่ และช่วงนี้ผมก็วุ่นๆอยู่กับการทำ quest การปล้นนะครับ เลยไม่ค่อยได้ไปหลายๆจุดนะ นี่ว่าจะ ถ้า ถ้าไม่ผิดพลาดอะไรพรุ่งนี้ผมว่าจะไปที่ท่อน้ำเสียนะครับ ไม่ได้ไปมา จะบอกว่าไม่ได้ไปมานานก็ไม่ได้นะ เพราะว่าไปเอาสายยางมาก็บ่อย เออ แล้วก็ตอนนี้รู้สึกว่าจะต้องทำใยหินด้วยนะครับ เพราะว่าไอ้โดรนอ่ะ มันใช้ใยหินในการ อ่า เป็นชิ้นส่วนประกอบด้วยนะ ซึ่งใยหินรู้สึกว่าต้องเอาอะไรนะมาประกอบกันนะจำไม่ได้ละ ค่อยไปเช็คอีกที ตอนนี้ผมอยู่ที่ป่าสีเขียวนะครับ หรือพุ่มต้นสนนั่นเองนะ รู้สึกว่าจะมีอีเวนต์อีกเช่นเคยครับ แน่นอนละ ถ้าไม่มีอีเวนต์ผมก็ไม่อัดมาให้ดู โอเค อีเวนต์อะไรวะ เต็นท์หรือเปล่าอะ ถ้าเต็นท์มีโอกาสลุ้นถังแก๊สแดงนะ เพราะว่าผมนะ จะมาลุ้นถังแก๊สแดงที่นี่บ่อยมากนะ แต่โอกาสเจอมันน้อยอะ เพราะว่ามันเป็นของแรนะ จริงด้วยเต็นท์ว่ะ แต่ไม่มีคนรอดชีวิต เอ้า ทำไมมีตัวตีนตะขาบด้วยล่ะ โอ้โห เอามา เดี๋ยวค่อยมาลุ้นกันนะครับ ว่าในเต็นท์จะมีของดีๆให้เราหรือเปล่านะครับ ถังแก๊สแดง เย่ ไม่ใช่ <laughs> คือของมันแรนะ มันก็จะหายากหน่อยนะครับ สุดท้ายเราก็หวังอะไรกับพวกนี้ไม่ได้แล้ว เราก็ต้องไปเอาที่บังเกอร์บราโวอยู่ดีนะ แต่ว่า ถ้าจะไปจริงๆต้องรออีเวนต์ดีกว่านะ มันจะได้ประหยัดนะครับ ไม่งั้นเราก็เปลืองปืนมากแน่ๆ เฮ้ย ปืนกลมินิ เอาไปทำป้อมปืนได้ ดีเลยดีเลย จะได้ทำปืนป้อมที่สองนะครับ ทำไปทำมุมในตรงเนี้ย ตรงรถมอเตอร์ไซค์ที่ผมวิ่งออกประจำมัน เพราะว่ากำแพงในตรงนั้นมันหายไปแล้วเห็นปะ นี่ก็ผม ผมก็ว่ากำลังจะรื้อบ้านใหม่อยู่นะ เดี๋ยวรอของเยอะๆก่อน เพราะว่าตอนนี้ผม วิ่งไปกลับไปกลับไอ้ตรงป่าเขียว กลับบ้านบ่อยนะครับ เพราะว่า ต้องฟาร์มไม้นะ ไปทำเป็นเชื้อเพลิงนะครับ ทำเป็นถ่านนะ เพราะว่าช่วงนี้ผมเอาถ่านไปหลอม เหล็กที่ถิ่นฐานบ่อยไง ซึ่งตอนนี้ quest ถิ่นฐานก็ ยังไม่ได้ทำเพิ่มนะ เพราะว่าในเนื้อเรื่องเนี่ยมันบอกให้ผมทำโดรนให้เสร็จก่อนนะครับ แล้ว quest ต่อไปจะเป็นอะไรผมก็ไม่แน่ใจนะ อาจจะ ไปที่ศูนย์ขนส่งหรือเปล่า เออ เพราะว่าเห็น หลายๆช่องนะครับ พี่ๆหลายๆช่องที่เขา เล่นนำผมไปเยอะแล้วเนี่ย เขา ได้ไปสู้กับ zombie ที่ศูนย์ขนส่งกันเยอะนะ ถามว่าเราอยากไปไหมก็อยากไปอะ แต่เหมือนกับว่าที่นั่นเขาบอกว่ามี zombie โหดๆเยอะมากเลยก็ ก็ไม่รู้สินะ <laughs> ก็ไม่รู้ว่าเราจะสู้ไหวหรือเปล่านะครับ ตัดมาที่ป่าสีเหลืองทุกคน เจออีเวนต์เหมือนเดิมครับ เป็น อ่า เป็นอีเวนต์ผู้คนกางเต็นท์นะ แต่ว่าผู้คนตอนเนี้ย โดนกินกันไปหมดแล้ว มาช่วยไม่ทันนะ มันควรจะมีสักอีเวนต์หนึ่งที่เรา มาช่วยเขาทันนะ เขาจะได้แบบมอบของให้อะไรเงี้ย ก็ขึ้นอยู่กับอนาคตนะครับ นี่อยากให้เดฟเอา อีเวนต์เก่าๆกลับมามากเลยอะ ผมจำได้ว่าไอ้ช่วงก่อนที่ผมเคยเล่นน่ะ ย้อนกลับไป <laughs> ย้อนกลับไปกี่ปีวะ เกมนี้มันอยู่ประมาณเท่าไหร่แล้ว เกือบสิบไปยังไม่แน่ใจนะ มันจะมีอีเวนต์หนึ่งเป็น อีเวนต์คริสต์มาสอะครับ คือปีที่แล้วมันเป็นหมู่บ้านฮิดเดลิสใช่ไหม แต่ปีนั้นที่ผมเล่นน่ะ มันเป็น เมืองหิมะ เป็นคริสต์มาสที่ว่า แจกกล่องของขวัญน่ะ ไม่แน่ใจเหมือนกันนะว่ามันนานหรือยัง เพราะว่าผมไม่ได้เล่นมานานนะ เพิ่งกลับมาเล่นเมื่อปีที่แล้วนะครับ ช่วงเดือนประมาณสิงหาคมนะ ช่วงที่ผมทำคลิปแรกๆเลยครับ ที่คนดูประมาณสองคน คิดถึงอีเวนต์นั้นมากเลย เพราะว่าเราสู้ zombie ไม่ได้ไง แต่ตอนนั้นมือใหม่จริงๆนะ ไม่กล้าไป ลุย บังเกอร์ไอ้บาโวเลยอะ เมื่อกี้ได้น้ำมันชโลมปืนมานะครับ ซึ่งน้ำมันชโลมปืนก็ค่อนข้างหายากอยู่นะ เพราะว่ามัน ต้องไปสู้กับ zombie ที่บังเกอร์อัลฟาใช่ไหม ในโหมดยากอะครับ บางทีก็อยากไปเอาหัวไอ้เจ้าบิ๊กวันที่อยู่ บังเกอร์ อัลฟาเหมือนกันนะ จะได้เอามาตั้งที่บ้านครับ พอดีคลิปก่อนหน้านี้ที่เราไปปล้นบ้าน ของ วี ไอ ซี อี อ่ะ บ้านนั้นเขามีที่ตั้งไง โอเคทุกคน เมื่อกี้ผมออกไป <laughs> ที่แมปมาแล้วไอ้ ดีลเลอร์โจไม่โผล่นะครับ เดี๋ยวต้องมาเปิดวิทยุก่อน สัญญาณวิทยุนะ รอบนี้เราจะไปแลกปืนกันนะ ใช้คำว่าปืนด้วยนะ มั่นใจมากว่าต้องได้ปืนนะครับ จะได้เอาไว้ใช้ อีเวนต์ใหม่ๆนะ อ่า เจอแล้ว โอ้ย อยู่ใกล้นี่ด้วย แต่เดี๋ยวเราก็จะได้แวะไปที่ เรือปางต่อนะ ก็ทุกคนไม่ต้องสงสัยนะครับว่า ทำไม คลิปนี้ถึงไปเรืออับปางได้สองรอบ เพราะว่าผมทำคลิป ต่อกัน สองสาม วันเนี่ยแหละนะครับ อัดทิ้งไว้เนี่ยแหละ เพราะว่าเราไม่รู้จะทำอะไรต่อไง ก็เลยมาทำคลิป สรุปรวมไปเลยนะ รอบนี้เราต้องได้แบตเตอรี่นะครับ เพราะครั้งที่แล้วเราไม่ได้ไงนะ รู้สึกว่าอีเวนต์ใกล้จะหมดแล้วด้วยนะ ก็คือเราต้องมันจะมี quest ที่นี่ครับ คือกำจัด zombie ที่นี่ให้ครบ สิบสาม ตัวนะ หรือเอาง่ายๆก็คือฆ่ามันให้หมดอะ เพราะว่า zombie ที่นี่มันมีทั้งหมด สิบสาม ตัวนะครับ ก็ตีกันไป เหลืออีกสองตัวนะครับ zombie เรียบร้อย ก็เดี๋ยวเราจะไปลุ้นกันว่าเราจะได้ของอะไรนะครับ แต่ที่แน่ๆขอเป็นแบตเตอรี่ได้หรือเปล่าเนี่ย เย้เฮ ทำไมดวงสองวันนี้มันไม่ได้ของดีๆเลยวะ ไปต่อครับไปฟาร์มกันต่อ ต้องฟาร์มเก็บไว้เยอะนะ เพราะว่าเราไม่รู้ไงว่า เวลาตัดคลิปมาแล้วมันจะได้นานกี่นาทีนะครับ คือคลิปก่อนหน้าหลายวันแล้วเนี่ย ผมทำคลิปไม่ถึง <laughs> ไม่ถึงสามสิบนาทีเลยนะ โอเค เรามาเจออีเวนต์อีกแล้วครับ เป็นอีเวนต์ อ่า นี่ไง อีเวนต์จับคนมากินเนี่ย เป็น นักจู่โจมคนป่านะครับ ออกไปจากที่นี่ซะ ไม่ออกได้เปล่า ออกไปจากที่นี่ซะ ไหนสัตว์อ่ะ มันบอกสัตว์ของเราเห็นแต่คนอยู่ในนี้ เดี๋ยวเราเก็บไอ้หัวหน้ามันก่อน เอายัง หนึ่ง สอง สาม อืม ต้องไปเก็บไอ้คนที่ถือหน้าไม้ด้วย มันยิงแรงไง โอ้โห เลือดเกือบหมด ยิงแรงเกินคุณพี่ เสื้อผ้าก็จะพังดูดิ นี่เรียบร้อย โอเค ก็ของของ ไม่มันเกลือจังวะ อันนี้คือผมวนเข้าวนออกนะครับ ตามป่าเนี่ยนะ ป่าเหลืองป่าแดงแล้วก็ เอ้ยไม่ใช่ป่าเหลืองป่าแดง ป่าเขียวป่าเหลืองนะ แล้วก็ตามไอ้พวก AirDrop นะครับ รถ รถขบวนที่ถูกทิ้งอะไรเงี้ยนะ วนไปวนมากะว่าเออเดี๋ยวต้องได้ไอ้ถังแก๊สแดงสักถังอะ สรุปตอนนี้ยังไม่เจอเลย ออกมาแล้วๆ เดี๋ยวโดนจับได้อีก อย่าไปโดนจับได้อะ ไปเลย เฮ้ย ไม่มีอะไรแล้ว เราไปหาที่ฟาร์มกันต่อ อันนี้ก็มารับเลยนะ เป็นตัวที่น่ารำคาญที่สุดในเกมแล้วนะ ผมว่าตัวเนี้ย หรือมันมีตัวอื่นที่น่ารำคาญมากกว่านี้ปะ พ่นทีเหม็นเลยอะไรเงี้ย รอบนี้ก็น้องหมาไม่ขึ้นเหมือนเดิมนะครับ จุดที่ AirDrop นะ เล่นมาสองวันเพิ่งเจอ AirDrop สองจุด <laughs> คือใน quest การปล้นเนี่ย มันบอกให้ผมมาหา quest จุด AirDrop นะครับ ห้าจุด แล้ว quest รอบนี้คือ quest ยากทั้งนั้นเลยนะ หนึ่งคือหาไออะไรวะ หาระเบิด ซี โฟร์ เออ ซึ่งอ่ะผมอ่ะเล่นวันก่อนอ่ะไปได้ที่ป่าแดงมานะ แล้วก็ย่อยปืนสามกระบอก เราก็เอาปืนพังๆไป ไปรีไซเคิลนะ ก็เสร็จไปสอง quest แล้วเหลือ quest ชั้นสามบังเกอร์อัลฟาก็เดี๋ยวคืนนี้ผมจะไปลุยแต่ว่าไม่ได้อัดแน่นอนนะ <laughs> แล้วก็ quest ตามล่า เจ้าอ้วนฉุมีพิษนะครับ ก็เดี๋ยวจะไปที่ป่าแดงอีก เอ้ย จะไปที่ ยอดแหลมหินปูนอีกรอบหนึ่ง อีกรอบถึงสองรอบอะ น่าจะครบ แล้วก็เหลือ AirDrop อีกสามจุดนะครับ แล้วก็จะได้ไปปล้นของกันอีกนะ เฮ้ย หยุดพักครับ จุดหยุดพัก คือมีคนถามเหมือนกันนะ ในคลิปไหนไม่แน่ใจถามว่าทำไมผมถึงมีน้ำมันใช้เยอะจังเลย คือเอาจริงๆนะ ไออีเวนต์มอเตอร์ไซค์เนี่ยมันเป็นแหล่งที่ ใช้ฟาร์มน้ำมันอย่างดีเลยนะ แต่ว่าเวลาเราจะไปฟาร์มเราควรจะพกไอ ขวดน้ำเปล่านะครับ หรือไม่ก็แกลลอนไว้ ติดไปด้วยนะ แกลลอนเปล่าอะ เราจะได้มีเติมน้ำมันนะครับ ลักน้ำมันจากมอเตอร์ไซค์ของไอ้พวกเนี้ยผู้รอดชีวิตเนี่ยนะ รอบนี้ อ้าวไหน zombie ออกชิบหายแล้วยิงเราเลยเหรอ แล้วดูเสื้อผ้า เอ้ย เสื้อผ้าพังแล้ววะ เดี๋ยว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  ไม่ไหวไม่ไหวออกก่อน โอ้ยเจ็บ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 จะตายแล้วโอ้ย เดี๋ยวมาเอาคืนแป๊บนึง เฮ้ย อื้อหือ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว แม่ เดี๋ยวเอาคืนเดี๋ยวก่อน นึกว่ามันจะมี zombie ไง ก็คือกะว่าจะให้มันสู้กับ zombie เสร็จก่อนแล้วเราค่อยลุยอะ มา รอบนี้ขอเอาคืนหน่อย เอาชุดเสริมกำลังดีกว่าไหม โอเค พร้อมครับ เอาแค่เลื่อยนี่แหละพอแล้ว มา เมื่อกี้ใครยิง ขอดูมือ ไอ้ขอดูมือหน่อยสิใครยิง ยิงมันเลย ยิงมันเลย กลัวที่ไหนล่ะ ขอเอาคืนหน่อยเมื่อกี้เกือบตาย สรุปก็คืออีเวนต์ไอ้รถ รถมอเตอร์ไซค์พวกเนี้ยมีแต่โจรนะ ไม่มีให้เราช่วยจริงๆเลยสักทีนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ยิงก่อนได้เปรียบบอกเลย ตอนแรกผมนึกว่ามันจะมี zombie ไง ก็เลยแบบเออมาจอด รถใกล้ๆแล้วกัน เผื่อให้มันสู้กับ zombie ไปแล้วเรารอเก็บมันทีหลังนะครับ สุดท้ายเป็นไงล่ะ เกือบโดนมันเก็บ เฮ้ย ไปเอารถมอเตอร์ไซค์มาใกล้ๆก่อนเราจะได้เติมน้ำมันได้ง่ายขึ้นนะ ก็คลิปนี้นะครับ เอาเป็นเติมน้ำมันเสร็จละกันนะ เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ถ้าคืนนี้ผมทำ quest การปล้นเสร็จเนี่ย ก็อาจจะไปปล้นบ้านเลยก็ได้นะ แต่ถ้าผมยังทำ quest ไม่เสร็จก็ ก็อาจจะทำ quest ต่อแล้วก็จะไปที่ท่าน้ำนะครับ ไอ้ท่าเรือนะครับ รู้สึกว่าต้องไปห้องแลบด้วยไหม ห้องแลบยูเนซิสอะ เพราะว่าต้องไปสู้กับบอสเพื่อเอาไอ้อะไรโดรนสักอย่างอะ ชิ้นส่วนประกอบโดรนอะ กับอะไรไฮดรอลิกเนี่ย โอ้ย งานหนัก โอเค เติมเสร็จแล้ว ก็ตอนนี้ผมกำลังรอผู้ติดตามครบ แปดร้อย คนนะครับ จะได้เติม เติมเงินซื้อตู้เย็นในเกมนะในเกม เอามาใส่อาหารนะครับ ที่ผมเก็บไว้ตามกล่องลังนะ อันนี้คือตั้งเป้าหมายไว้แหละ จะถึงเมื่อไหร่ไม่รู้หรอก แต่ว่าตั้งเป้าหมายไว้ก่อนนะครับ โอเค เรียบร้อยแล้วนะ ก็สำหรับคลิปนี้นะทุกคนก็ประมาณนี้นะครับ ปาไปเกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว <laughs> ก็เดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะ แล้วผมจะเล่นอะไรต่อไปก็รอลุ้นไปในวันพรุ่งนี้นะครับ สำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับผม